ออกรถเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับรุ่น Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Active คันนี้นะคะ เดี๋ยวตอมพาไปดูนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับตอมแล้วนะคะ วันนี้ตอมจะพามาดูนี่เลยนะคะ เจ้า Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Active นะคะ สีขาวมุกราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอมพามาดูนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะจะติดฝากระโปรงนะคะ เป็นคาร์บอนนะคะ เป็นของยี่ห้อมอนซ่าตัวนี้จะเป็นลาย เอฟ วัน นะคะ เป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะมีการติดไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะคะ เพราะว่าเดิมแล้วนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะสำหรับตัว Active นะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ใส่สเกิร์ตนะคะ แบบนี้เลย ด้านหน้าเป็นสเกิร์ตของแบรนด์ MASATO นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อแบบนี้เลยนะคะ ของชุด MASATO นะคะ อันนี้จะเป็นชุด สิบเก้า ชิ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ใส่ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็ก TE สามสิบเจ็ด ตัวนี้จะเป็นงาน Promax นะคะ จะเป็นล้อเบาเนาะ แล้วก็ยางนะคะ จะเป็นยาง Lenso นะคะ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด แบบนี้เลยนะคะ มาด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะมีครอบกระจกเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำเงา แล้วก็กระจกติดเป็นแบบตัวท็อปเลยนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนเหมือนกันเนาะ ด้านบนนะคะก็ติดอ่า wrap หลังคาให้ลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็จะมีติดกันสาดแบบนี้เนาะ แล้วก็ฟิล์มติดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือจับก็จะเป็นติดเป็นสีดำแบบนี้ให้นะคะ ให้มันรับกับตัว wrap หลังคาด้านบน แล้วก็ตัวสเกิร์ตนะคะ มาด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ติดสปอยเลอร์แล้วนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ด้านหลังเป็นสเกิร์ตด้านหลังมีโลโก้ MASATO แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คาดเอว คาดเอวจะเป็นของ FreeForm นะคะ จะเป็นมีไฟแบบนี้เลย เขียนว่า Mu-X Sport เนาะ แล้วก็จะมีกันรอยท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกาบแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ เป็นท่อคู่นะคะ แบบนี้เลย ลืมบอกนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็จะมีกาบกาบบันไดนะคะ แล้วก็กาบประตูด้านข้างแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวฝาถังนะคะ เราก็ติดเป็นสีดำแบบนี้ให้นะคะ เพื่อให้รับกับตัวรถเนาะ เดี๋ยวต้องพาไปดูด้านในค่ะ ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างค่ะ มาดูด้านในนะคะ ด้านในที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ นี่เลยก็คือเบาะนะคะ จากเดิมเป็นเบาะผ้าเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะได้ด้วยนะคะ นี่ลูกค้าเลือกสีเบาะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเนาะ แล้วก็ด้านข้างนะคะกับประตูนะคะ ตอมเปลี่ยนเป็น piano black ให้นะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนกระจกเป็นตัวท็อปนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบ piano black เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ พิเศษลูกค้าอยากได้ push start นะคะตอมก็ติด push start ให้ลูกค้าเลยนะคะ กุญแจจะเหมือนตัวท็อปเลยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กุญแจเดิมตอมก็เอากลับให้ลูกค้าเนาะไม่ได้เก็บไว้ให้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นกุญแจเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ นี่เลย อันนี้คือภายในของตัว Active นะที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาย้ำโปรอีกทีนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ออกรถเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตามนี้ไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจก็สามารถสอบถามตอมเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หก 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 นะคะ หรือ inbox มาก็ได้นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ยังไงก็วันนี้ตอมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย